ฮะ นี่ก็ซ่อมเครื่องบินด้วยเทปกาวเหรอ แล้วมันจะปลอดภัยไหมเนี่ย ไม่ต้องตกใจไป เพราะมันไม่ใช่เทปกาวธรรมดาอย่างที่เราเข้าใจกัน สิ่งนี้เรียกว่าสปีดเทปเป็นเทปที่ทำมาจากอลูมิเนียมสำหรับใช้แปะและซ่อมแซมรู หรือชิ้นส่วนเล็กๆ ที่หลุดออกมาแบบชั่วคราว เพราะรูหรือร่องเล็กๆ พวกนี้อาจสร้างแรงต้านขณะที่บิน จนสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากไป จนต้องแปะซ่อมก่อนที่จะขึ้นบิน ซึ่งเจ้าสปีดเทปก็มีความทนทานสูงมาก โดยที่ตัวมันทนต่อสภาพอากาศตั้งแต่ติดลบ ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียส จนร้อนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า องศาเซลเซียสเลย รวมทั้งทนต่อแรงลมได้ถึง เก้าร้อยหกสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังทนต่อรังสี ยู วี น้ำฝน และการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้อย่างสบายสบาย แต่ทั้งนี้ก็ไม่ต้องกังวลใจว่าเขาจะใช้เจ้าสปีดเทปนี้ไปตลอดนะ เพราะเขาต้องมีการตรวจซ่อมแซมเครื่องบินอยู่ตลอด และการจะใช้เจ้าสปีดเทปได้ ก็ต้องมีการขออนุญาตก่อนเสมอ ทั้งยังห้ามใช้กับความเสียหายที่มากเกินไป หรือในจุดที่ส่งผลต่อการบิน คนที่ต้องนั่งเครื่องบิน แล้วเจอเขาใช้เทปแบบนี้ก็สบายใจกันได้แล้วนะ แล้วมีใครเคยเห็นเขาใช้ตอนไปเที่ยวบ้าง มาบอกกันได้นะ โจรสลัด